สวัสดีครับจ่าวันนี้ วันนี้มาเวรเสาร์อาทิตย์ห้วยเสนงนะครับจ่า
ครับผม ครับผม
เอ่อ อ่าเพิ่งนะเพิ่งออกเวรเนาะ
ครับผม
อ๋อ วันนี้ วันวันนี้ออกเวรกี่โมงจ่า
ครับผม
เออ อ่าวันนี้วันนี้วันนี้พี่จ่าอยู่
ดี
พี่จ่าอยู่ห้วยเสนงเนาะ
ครับผม
เออเออ แล้วจะลงเวรตอนไหนจ่า
ตั้งใจ
อ๋อจะจะขอแป๊บนึงก่อนสวัสดีจ่า ไม่มีปัญหา
ครับผม
อ่าวันนี้รถเขาออกห้วยเสนงเยอะไหมจ่า วันเนี้ย ปกติเนาะ
ครับผม
ปกติใช่ไหม เออ มีอะไรจะฝากประชาอ่า
เจอมือเจอเป็น
มีอะไรจะฝากประชาชนอ่า อ่าผ่านห้วยเสนงมาไหมพี่จ่า
มือเจอ
อ๋อ อ๋อครับ จะจะ จะจะกลับกลับลงเวรกี่โมงจ่า จะลงเวรกี่โมง เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเยอะใจเราบ้านสติโอ้ยเดี๋ยวเอาวิ่งไป เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้จะให้ค่าน้ำใจนะจ่านะ
ครับผม
อ่ะอ่ะจะเอาจะเอาไปทำอะไรจ่า
ไปกิน
เป๊กบอก
ครับผม
เออ เอาเอาเฮ้ยวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีค่าน้ำใจให้จ่านะ
ครับผม
เออไม่มีปัญหา
ครับผม
จะ จะจะวันนี้จะเอาจะเอาเงินไปทำอะไรจ่า ฮะ จ่าจะเอาเงินไปทำอะไรวันนี้ บอกก่อนบอกก่อน
ไปเล่า
เอาเป็กเหล้าบอก
ครับผม
เอาจ่าลงเวรก็วันนี้อ่าเป็ก เป็กแล้วก็อ่ากลับบ้านเด้อ เออ วันนี้จะให้จ่าจ่า จ่าแกซื้อ ซื้อขนมกินหน่อยเด้อ เออ ก็จะให้จ่าซื้อขนมกิน
ครับผม
ก็ก็ถ้า
เรียน
ถ้าถ้าลงเวรแล้วก็ไปพักผ่อนกันนะ
ครับผม
พรุ่งนี้มาอำนวยความสะดวกอ่าตรงอ่าศูนย์สาธิตโคกระเพิ่มใหม่นะครับผม
ครับผม
อ่าขอให้พี่จาพี่จาอ่าอำนวยความสะดวกตรงต้นไทรต่อไปนะครับ สาธุสาธุอ่า ครับ